ก็สวัสดีครับก็ต่อเนื่องกันเป็นคลิปที่2นะกับเจ้า KUBOTA KX-033 นะ ตัก ปูนเก่านะกำแพงเก่า นะบ้านในหัว ใส่รถหกล้อไปทิ้งนะจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เจอเพื่อนนะครับชมมันได้เลยนะครับ เสียงดังใช้ได้เลยทีเดียวเชียวนะ ก็ตักยากเหมือนกันนะแต่ถ้ามืออาชีพเนี่ยก็ตักไม่ยากอย่างแน่นอน ไม่รู้จะจมหรือเปล่านะตรงนั้นนะรอยจมอยู่นะ ตรงนั้น <coughs> ผมแมคโครจมเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่น่าจะจมแล้วแหละเพราะว่าดินมันฝนไม่ตกแล้วนะ เดี๋ยวต้องไปบรรทุกปลามันอีกนะเดี๋ยวต้องไปรับตัวเล็กน้องกุ๊บกับกันก่อนนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นรถที่6แล้วมั้งนะ เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ย6รถแล้ว ดูๆแล้วน่าจะได้10รถนะ แมคโครเราเองนะ ไม่รู้น้ำมันยังเท่าไหร่แล้วเนี่ย เติมไป18ลิตรนะเนี่ย ไม่รู้จะบรรยายอะไรเหมือนกันนะเนี่ยเพราะเราก็ไม่มีความเชี่ยวชาญในการ บรรยายรถแมคโครซะด้วยนะสิ30 ปีที่แล้วนะเนี่ยพวกอิฐปูนอะไรพวกนี้นะโหโคตรนานกันเลยทีเดียวเชียว สมัยในหัวเก่านะครับ <coughs> นานมาแล้ว ก็ต้องทุบปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลานั่นเองบ้านเก่า จะรีโนเวทก็ได้นะแต่ปูนมันเก่ามากแล้วนะอิฐสมัยอิฐแดงสมัยก่อนนะคุณผู้ชมที่เคารพเนี่ย บ้านไม่ต้องทำหลังใหญ่นะเพราะขี้เกียจกวาดนะโชเฟอร์สาวเคยกล่าวไว้นะ เนื้อที่มันเยอะมากนะตรงนี้รู้สึกว่า กี่ตารางเมตรไม่รู้นะ แต่ก็เยอะใช้ได้นะ โคตรเปลืองนะบอกได้เดียว ไม่ต้องทำให้ใหญ่โตมโหฬารนะบ้านเหนื่อยนะบอกได้เดียว เนื้อที่เยอะแต่ว่ากวาด กว่าจะเสร็จแต่ละมัน กะว่าจะทำโรงจอดรถนะตรงนี้ ความยาวสัก ยาวมาจากตัวนี้นะสัก5 เมตรนะ5 เมตร ถ้ารถคันหนึ่งเนี่ย4 เมตรได้หมดไม่รู้รถคันหนึ่ง5 เมตรได้ไหมไม่รู้ ถ้ารวมชายคาด้วยเป็น6 เมตรนะ แล้วก็ยังไม่ทำก่อนแหละเพราะงบประมาณมีจำกัดนะช่วงนี้ ก็ค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะ KUBOTA KX-033 นะเหมาะแก่งาน เนี่ยแบบนี้แหละหรือขนบ้านเก่าอะไรพวกนี้นะ งานซอกแซกเล็กๆน้อยๆนะบ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ผมมองว่าเหมาะแก่ กับเจ้า KX นะเนี่ย033นะหรือว่าจะเป็นงาน เข้าร่องสวนทุเรียนสวนปาล์มก็เหมาะเหมือนกันโดยเฉพาะสวนทุเรียน มันคล่องตัวดีนะครับ ระยะมันไม่กว้างขวางจนเกินไป แทร็กมันไม่กว้างเยอะนะคล่องตัว เดี๋ยวนี้งานแมคโครเล็กก็เยอะนะตัว3 ตัน5 ตัน7 ตัน เยอะมากเลย นะไอเราเนี่ยก็ซื้อมาช่วงนั้นสมัยปาล์มแพงๆนะก็ได้กำไรปาล์มมา ก็พอได้ลงทุนกับเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ไปทำจ้างอะไรหรอกนะเพราะว่างานเขาก็เยอะอยู่แล้วนะ ส่วนมากจะมาทำของตัวเองนะ ของตัวเองยังไม่ค่อยได้ทำเลยที่ดูนี่ ไม่ต้องพูดถึงไปงานไปรับจ้างนะโอ้โหเพราะว่าขับไม่ค่อยเป็นนะ <coughs> รถเล็กมันก็เนี่ยความสูงมันก็ ต้องทำใจนะนี่มันก็ต้องเปิดท้ายกันหน่อยแล้วก็ดันเข้าไป ถ้าเป็นรถใหญ่ก็เข้าไม่ได้อีกนะติดสายไฟ ได้อย่างเสียอย่างเหมือนกัน โอเคนะคลิปนี้ก็มาเลยกัน นะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม